สวัสดีกันอีกครั้งนะคะ เพจพี่นาซ่อมผ้านะคะ วันนี้จะมาทำ ไหล่ตกนะคะ การแก้ไหล่ตกนี่นะคะ งานเสื้อลูกค้ากัดมาให้แบบนี้นะคะ ไหล่มันตกลงไปประมาณนิ้วนึง แต่มันตกเฉพาะข้างบนนะ ตรงบ่าหน้าปกตินะคะ เราก็จะแต่งนะคะ จากไหล่ที่ตกเนี่ย ลงไปถึงบ่าหน้า สาเหตุที่ไหล่มันตกเพราะว่าผ้ามันยานนะคะ เวลาเขาโค้งมาเนี่ย อ่ามันจักรมันอาจจะถีบหรืออะไรนี่แหละ มันก็เลย ยานแปลกๆนะคะ ไหล่ตกแต่ข้างหน้าแบบแคบๆอ่ะบอกไม่ถูกนะเนี่ย ก่อนอื่นเราก็ต้องเลาะออกก่อนนะคะ เราไม่ต้องเลาะออกทั้งแขนนะ เลาะออกลงมาประมาณเกือบถึงใต้ท้องแขน วิธีเลาะเราก็จะตัดได้ที่เป็นเส้นเข็มนะ แบบนี้ แล้วก็ดึงดึงดึงนะ ตัดตัดแล้วก็ดึงอ่ะมันก็จะหลุดเป็นได้โพ้งหลุดออกมาด้วย เนี่ย ตัดเป็นจังหวะจังหวะนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ใช้เครื่องมืออันวิเศษของเราเนี่ยเหมือนเดิมนะคะ ใช้อันเดียวแหละ ทั้งร้านมีอันเดียว เนี่ยเราก็วางเลยนะคะ ส่วนโค้งประมาณบ่าหน้าแล้วเราก็ขีดมานะคะ ส่วนข้างบนเราตั้งฉากให้มันเป็นฉากกับ จุดที่เราต้องการแบบนี้นะคะ เจียนออก เผื่อเย็บ เผื่อโค้ง อันนี้เป็นตะเข็บโค้งหนึ่งตีนผี เจียนหายมาประมาณ วงแขน บ่าหน้าน่ะ เลยบ่าหน้าลงมาหน่อยนึง เสร็จแล้วเราก็เอาแขนที่เราเลาะออกเนี่ยเช็คดูนะ ถ้าหากว่าแขนไม่พอเลาะออกทั้งแขนนะ แต่ตอนนี้แขนพอก็เลยไม่ต้องเลาะออกทั้งหมดนะคะ แต่งให้ ไม่ให้มันแหลมลงมาแบบนั้นเนาะ ก็แต่งให้มันเอ่อเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เป็นตรงๆตัดๆ ตั้งฉากเขาเรียกตั้งฉาก เสร็จแล้วก็ได้แบบนี้ เช็คให้เรียบร้อยนะคะ ให้แขนใหญ่กว่าได้ เราก็เอาไปโค้งนะคะ ด้วยจักร สี่เส้น จากโค้งตัวนี้เพื่อนให้มานะคะ เป็นมอเตอร์ไดเรกเสียงเงียบ แล้วก็เร็วด้วย เราก็ จับแขนยัดเข้าไปใน ในตัวเสื้อนะ แล้วก็โค้งได้เลยนะคะ เวลาโค้งเราจะผ่อนแขนเข้าไปนิดๆนะ เราจะไม่ดึงแขนนะคะ ถ้าหากว่าดึงแขนเนี่ย มันจะทำให้แขนดึงกับตัว ไม่สวยนะคะ ต้องให้แขนนูนๆ หัวแขนเนื้อผ้าที่แขนนะมันจะนูนๆ มันจะใหญ่กว่าตรงส่วนตัว ถ้าหากว่าแขนมันตึงเล็กกว่าต้องเลาะหมดทั้งแขนแล้วเอาออกมาทำใหม่ ตัวนี้มันผ้ามันเป็นผ้ายืดมันใส่ได้ก็เลยไม่ได้เลาะ เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเนี่ยเข้าไปใหม่แล้วเราก็มาเช็คดูแบบนี้นะคะเนี่ยก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยแบบนี้เลยเห็นไหมคะ ไหล่ก็จะยกขึ้นหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำเป็น กับไส้ไก่ให้ดูนะคะเพื่อนๆถามว่าเครื่องมือเนี่ยมันใช้ยังไงนะคะเนี่ยใช้แบบนี้นะเราเย็บสายมาเสร็จแล้วเราก็ใช้ปลายมันอะทิ่มง่ามมันอะ ทิ่มไปแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ดันดันดัน ถ้าเป็นสายใหญ่อะใช้ได้แต่ถ้าเป็นสายเล็กๆแบบสายไส้ไก่อย่างเงี้ยก็จะใช้เป็นพวกเข็มร้อยได้หรือไม่ก็ กิ๊บดำอะไรอย่างงี้เนาะเอาที่ง่ายๆอะ แต่ตัวนี้มันสายมันใหญ่ไงสายใหญ่นิ้วกว่า เนี่ยเพื่อนๆบางคนมือใหม่เนี่ยเขาเห็นเขาไม่รู้ว่าอุปกรณ์อันนี้คือใช้อะไรนะเอาไว้กับ เส้นโบเส้นอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีจริงๆเราใช้ไม้บรรทัดกับ ก็จะได้แบบนี้เสร็จแล้วเอาไปรีดให้เรียบร้อย รีดมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเราก็ไม่ได้เย็บตัดหัวแล้วก็จับหัวนะ่ะ ดันกลับเข้าไปนะคะ ดันกลับเข้าไปแล้วก็ไปรีดให้เรียบแล้วก็ปล่อยไว้งั้นแหละมันไม่หลุดนะ ไม่ต้องไปสอยหรือว่าไปเย็บคิ้วข้างบนนั้นนะเนี่ย จะปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ เอาเทคนิคเล็กๆนะคะมาบอกเพื่อนๆ ใครพลาดคลิปนี้เนี่ยได้ อดรู้วิธีใช้เครื่องมือพิเศษอันนี้เลยนะ ถ้าใครพลาดนะคะ เนี่ยติดตามกันไว้นะคะเพื่อนๆมันจะมีอยู่เรื่อยๆแหละงานอ่ะบางทีจุดเล็กจุดน้อยก็มีเท่านี้แหละจ้าขอบคุณที่ชมไปแล้วค่ะ